ไม่มันมันโดน
พันธุ์อะไรคะ
อันนี้ไม่สุกเหรอ
มันโดนแมลงวันทองเจาะแล้วค่ะตอนเนี้ย
ไหนมีลูกสุกสักลูก
มีมีค่ะ
พี่เขาบอกเนี่ยไม่เดินมาแกพามา
สีแดงๆอะค่ะ
โอ้
เลยแค่บอกว่ามาให้มาเก็บ
มันสวยมัน
ถ้าถ้ามันสุกแล้ว
ชอบปลูก
สวย
มันสีอะไรคะ
สีแดงสีแดง
จริง ๆ ถ้ามันดกอะมันสวย
สุกสีแดงใช่ไหม
มันโดนแมลงวันทองเจาะ
พี่จอน
ถ้ามันสุกแล้วมันเป็นสีแดงใช่ไหม
พี่จอนมือยาวๆให้น้องด้วยสีแดง
ไม่พี่จะเดินมาไม่เปิด
แต่เดี๋ยวแต่ว่ามันมันมันเผ็ดไหมคะนี่
เผ็ดเผ็ดค่ะ เป็นขี้หนูอะค่ะ
อืม
ให้น้องเม็ดเดียวพอ
โอ้ยนี่โดนแมลงวันทองด้วยนี่
ใช่ไปดูในในนี้ก็ได้
ไม่
มันชื่อพันธุ์อะไรคะนี่
พี่ใช้
อ่ะ
ขี้หนูม่วงเลยค่ะ
พี่ใช้ไอ้นั่นได้ค่ะ
ขี้หนูม่วง
petroleum oil อ่าอินทรีย์อินทรีย์ใช้ได้ค่ะ
ขี้หนูม่วงเลยค่ะ นี่ อันนี้ได้นี่
อืมๆเก็บมาเผื่อหน่อย
อันนี้สวยกว่า มาเอาเมล็ดพันธุ์อยู่นี่ดีกว่าค่ะ
โอ้
ตรงนั้นมันโดน
จะเอาไปกินกับ
มันกระแหนม มันกระส้ม
ใช่ไหม
กินกับส้ม เราเดินดูอันนี้คือมีความหลากหลายทางชีวภาพเยอะมากนะคะ
อันเนี้ยโดนแมลงวันหวีขาว เข้ามาตอนที่โรงเรือนเราพัง
สวนของพี่ไก่
แล้ว
อยู่แกมี
มันทะลุทะลวงเนี่ยเลยกลายเป็นป่วยแล้วเนี่ย
ทำได้รับรองอินทรีย์ด้วย เป็นแบบอินทรีย์นะคะ Organic Thailand
ป่วย
ไม่ได้ปลูกกินนะปลูกโชว์
ป่วยแล้วค่ะแมลงแมลงหวีขาวหนูเต็มเลยเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่า ไอตอนที่พายุเข้าแล้วโรงเรือนมันพัง อุ้ยพี่จะบอกว่าเวลาปลูกโชว์น่ะ แล้วมันดกๆนะมันสวยมาก
อุ้ย
อุ้ยเนี่ยอุ้ยจะปลูกโชว์นะอุ้ย
เลยนะ
มะเขือเทศไอ้อันนั้นนี่
อันนี้ black of cream
อะไร
เออ
เหยียบบวยบีดรูดหนู
เนี่ยสีม่วงๆ
อ๋อขอโทษนึกว่าไม่มีอะไร
เหยียบบีดรูดหนู
โอ้พี่จอนนี่นี่พริกโอ้พี่จอนเก็บมาเผื่อหน่อย
บีทรูท บีท
อ้าว
ต้นนั้นดกมากเลย
บีทรูท
พี่เอาสะแล้วนี่ก็พอแล้ว
บีทรูทพี่เขาก็ปลูกเองเด้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าถ้าเก็บแบบนี้ไม่คิดตังค์แต่ว่าถ้าไปซื้อแบบเป็นซองนะคิดตังค์
อืม
เก็บเองไม่คิดใช่ไหมคะ
ที่ทำเมล็ดพันธุ์ขาย
แล้วทำไม สีแปลก
อ๋อ
อันนี้อันนี้เก็บได้เลยค่ะ
จังเลย
สวยมากนะคะ
อย่างเงี้ยแก่แล้ว มันเป็นเอามาจากของเอามาจากบ้านเขานะคะ
สีแปลกเลย
มันอร่อยนะคะ
เนี่ย
อ๋อ
มัน
เอา
ปลูกเอง
สี
เป็นมะเขือ
เอาลูกหนึ่ง
มันเป็น
เทศกิน
เอาลูกหนึ่ง
แบล็ค
ผลสด
อ๋อเหรอคะอันอันนี้อันนี้อันนี้สุกยังตรงนี้ใช่ไหมคะ
แต่หน้านี้มันจะไม่อร่อย เนี่ยอย่างเงี้ย แต่แต่หน้านี้มันไม่อร่อยหรอก แต่ว่าปกติที่ปลูกอะมันอร่อยมาก
แต่สีมันแปลกดี
ไม่เคยเห็น
นี่หนูจะบอกว่าเวลาที่มันเป็นตอนที่เราปลูกหน้าหนาวเนาะมันสวย แล้วมันเหมือนองุ่นเลยนะ มันออกมาเป็น
อันนี้มันเก็บพันธุ์ได้
อืม
พวง
ใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นพวงแบบสีดำไง
แฟนแกเป็นคน
อืม
สีดำแล้วมันสวยสวยมาก
ฝรั่งเศส
พี่จอน
พันธุ์บางอันเอามาจากฝรั่งเศส
โอเคอยู่นะโรงเรียนก็มี
อืม
องค์ประกอบได้อยู่ แล้วแล้วก็แนวกันชนมันก็โอเคอันนั้นไอ้แนวกันชนเป็นสักอะ
พี่ไปบอกพี่พร
ไม่เขาได้รับรองอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแหละแนวคนมันโอโอ
ได้ค่ะ
เขาได้ Organic Thailand แล้วนะจ๊ะ
เคอยู่
จ้าเห็นจะ
โรงเรียนไปรับรองแล้วจ้ะ
เคลก็มี
พออนฤทัยเซ็นมาแล้วจ้ะ
เคล
เทลใช้ค่ะ จริง ๆ ใช้ตรงข้างหลังจะเป็นแปลงผักค่ะ
อุ้ยตรงนั้นก็มีอีกพี่จอนนั่นนั่นนั่นต้นนั้นนะ
อืม
ข้างหลังจะเป็นจริง ๆ ข้างหลังก็เป็นแปลงผักค่ะ ถ้าหน้าหนาวแทรกต้นสักเนี่ยจะเป็นแปลงผักเลยค่ะ เพราะว่าหน้าหนาวผักใบสักมันร่วงเนาะ
เอาไปรับประทานกับแหนม
ใบสักมันร่วง
ไม่ใช่แหนมส้ม
อู้มันสวยจริงๆนะคะพี่มันสวย
สวยมากเลย
นี่ถ้าถ้ามันอยู่ในแดดมันจะม่วงกว่านี้ค่ะ มันจะเข้มกว่านี้
อืมม่วง
พี่เขาก็จะไปใส่กระถาง
มันสวย
มันเป็นพริกประดับได้เลยเนาะ
อ้าว
มันเป็นพริกประดับได้แล้วมันกินได้แล้วมัน
แต่มันก็กินได้จริงๆ
อืม
หอมเหมือนขี้หนูเลยนะมันหอมเหมือนขี้ห้
อืม โอ
อืม
นูเลยอะค่ะ
เนี่ยเวลาไปทำแหนมเห็ดจะสีสวย
สวยมากนะคะเนี่ย แต่คือน้ำนี่เพียงพอตลอดทั้งปีเนาะ
พอค่ะ
อ๋อ นี่นะคะ
สลัดคอส
อันนี้บีทรูท
อย่างคอสคอสสลัด
บีทรูทนี่เราปลูกที่
สวยมาก
คอส
ขอนแก่นค่ะ เพราะว่าขอนแก่น
อันนี้คือเขาอยู่ได้กี่กี่กี่นานคะ ถึงปีไหม
พริกเหรอ
ค่ะ
จริงๆพริกนี่เป็นไม้เย็นต้น
เหรอ อยู่ได้นานเลยใช่ไหม
เพราะมันอยู่หลายปีมันเลยอยู่ที่เราตัดแต่ง
เหรออ๋อ
สองสามปีนู่นนะ
อ๋อ อยู่ได้นานนะเนี่ย
อยู่ที่เราว่าเรา
มาแล้วพริกหวาน มีพริกหวาน
แต่ไม่ว่าอันเนี้ยตอนที่พายุเข้าแล้วโรงเรือนมันพัง มันเริ่มมีแมลงเข้ามานะคะ
อ๋อ
ถ้าเราปลูกแบบดกๆอะค่ะ
นี่แกแกปลูกหลากหลายนะคะ
มันสวยมากเลย แต่อันนี้พี่เอาไปผสม พี่เอาพริก พี่เอาพริกขี้หนูม่วงไปผสมกับพริกพริกเมืองเลยอะค่ะ
อ่า
มันได้มาเป็นแบบพริกแต้มม่วงอะ
พวกสลัดเราเราเก็บ
อ๋อ
นะ
ไว้เองไหม
เก็บค่ะ
พี่พี่ทำยังไงคะผสมเอง
ก็ก็ก็เอาตอนตอนตัวเอาเกสรตัวผู้ออกใช่ไหม
ออกดอกใช่ไหม อ๋อ
แล้วก็เอาเอาเกสรตัวผู้จากไอ้พริกพริกยาวอะพริกเมืองเลยอะค่ะพริกส้มเมืองเลยมาแตะ
อืมแกทำปรับปรุงพันธุ์เองด้วยนะคะเนี่ย
จะได้ ว่า มันก็จะได้เป็นเนี่ย มันก็ไล่กลายมาเป็นแบบ เนี่ยมันเป็นพริกยาวม่วง
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตเก็บลูกนี้
มันเป็นพริกยาวม่วงแล้วก็พริกที่แต้มม่วงเมื่อกี้นะคะ
อ่าฮะ
อ๋อแต่ว่ามัน
อันนี้เป็นลูกของพริกม่วงกับพริก ลูกพริกม่วงกับพริกอะไรนะพริกเมืองเลย
อืม
เนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าปลูกแล้วมันดกๆแล้วมันสวยมาก
เออสวยสวยสวย
สวัสดี
น้องจบพืชอยู่ใช่ไหมไม่จบอะไร
จบพืชสวนค่ะ
เออเห็นไหม
อ๋อยังว่าอยู่พี่แก
อืม
หนูตกประมงหนูอะ
ผสมพันธุ์เองไง
เออ
ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น
พี่รบกวนพี่ถ่ายรูปกับพี่พี่อะไรนะ
พี่ขจร
พี่
พี่จะ
วิทย์ค่ะ
ขจร
เอาใจจะเอาไปอ้างพี่ต้อม
เออโอเคอันนี้.
อ่า